เนียมิอะเข้ามาชะระตังตรึกคูเปอร์สเนมนสเนเมียสเนเปียประดาสเนอมสเนทมพุทธริงิมธรรมะริงิมสังฆริงิมพุทธังระคติธรรมังระคติสังฆังระคติ จิตปันตังจังปันปวงโอมจิตติจิตตังมาพันพระนังปิยังมะมะเนียมมิอะเข้ามาชะระตังตรึกคูเปอร์เนมนสเน,มน,สเ,นเมียสเสนเปียประดาสเนอมสเสนทมพุทธริิม ธรรมริณิมสังฆริณิมพุทธังระคติธรรมังระคติสังฆังระคติจิตปันตังจังปันพวงโอมจิตติจิตตังมาพันพระนงปิยังมะมะเนียมมิอะเข้ามาชะระตังตรึกคูเปิร ស្នេហមុនស្នេហមៀស្នេហ